สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชีย วันนี้อยู่ในโหมดของลิซ่านะครับแล้วก็เรามารายงานผลของมาม่าด้วย รายการยิ่งใหญ่ประจำปีของเกาหลีนะครับในการส่งท้ายปีแบบนี้ แน่นอนหลายคนก็ลุ้นว่าลิซ่าจะได้รางวัลอะไรบ้างนะครับประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือ Worldwide Fan Choice Top 10 นะครับนี่มาจากผลโหวตของแฟนๆทั่วโลกก็มี 10 ศิลปินด้วยกันที่ได้รับรางวัลนี้ แต่มันพิเศษตรงที่ลิซ่าเนี่ยนะครับเป็นศิลปินเดี่ยวที่อยู่ใน 10 อันดับนี้นะครับ คือเจ้าอื่นเนี่ยเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มกันหมดเลย แล้วก็รวบรวมศิลปินชื่อดังไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นอาทิเช่น BTS นะครับ Twice 17 ก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นศิลปินกรุ๊ปนะฮะส่วนลิซ่านี่โอ้โหฉายเดี่ยวเลยครับ อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นนะ แล้วก็รางวัลอื่นๆนะครับ มาจากอัลบั้มละลิสา ผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ก็คือเท็ดดี้เขาเรียกว่ารางวัล Best Producer of the Year นะครับ ผู้ผลิตยอดเยี่ยมก็นำเสนอแล้วฮะในอัลบั้มลลิสาเนี่ยเท็ดดี้นี่ทำงานอย่างหนักเลย กว่าจะได้อัลบั้มนี้มาแล้วก็ได้รับรางวัลเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งก็ต้องบอกว่าแฟนๆจีนนี่กรี๊ดหนักนะครับถือว่าเป็นฐานใหญ่อีกฐานหนึ่งของลิซ่าเหมือนกัน แฟนๆต่างบอกว่าค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมเพราะว่าลิซ่านั้นอยู่ในแถวหน้าของศิลปินเกาหลี แล้วก็เป็นศิลปินเดี่ยวที่อยู่ใน top 10 นี้ด้วย หลายๆคนก็ต้องการให้ลิซ่าเนี่ยได้รางวัลมากกว่านี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ลิซ่าบอกว่ายังคงต้องทำงานหนักต่อไป เพื่อที่จะกวาดรางวัลของเกาหลีมาให้ได้เพราะแฟนๆจีนก็ต้องการเห็นลิซ่าเนี่ยได้รับรางวัลมากกว่านี้ เช่นเดียวกับแฟนๆอินโดนีเซียครับก็ออกมาแสดงความยินดีกับลิซ่านะครับที่ได้รางวัล top 10 ก็เป็นผลโหวตจากหลายๆส่วนนะฮะช่วยกัน แต่ก็อย่างที่บอกแหละครับแฟนๆก็ยังต้องการเห็นลิซ่าได้รับรางวัลมากกว่านี้นี่ครับแฟนๆท่านนี้บอกว่าโอ้พระเจ้าฉันซึ้งมากลิซ่าเป็นศิลปินโซโล่เดี่ยวคนเดียวที่ติดใน 10 อันดับแรกในกลุ่มนี้ แล้วก็เป็นศิลปินที่ไม่ใช่ไอดอลเกาหลีด้วย แต่เธอชนะหวังว่าในอนาคตจะมีรางวัลที่ได้รับจากทางเกาหลีอีกฉันก็ถึงขนาดสาธุเลยฮะ <laughs> นะนี่ครับลิซ่าไม่ได้ไปในงานครับ แต่พี่ท่านนี้นี่ตัดต่อมาใส่เลยครับ นี่เป็นเฟรมดีเจสเน็กเลยฮะตัดต่อมาใส่งานมาม่าก็ลิซ่าก็เพิ่งหายฮะจะให้ออกงานเลยก็คงจะไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องขอบคุณแฟนๆทั่วโลกที่ช่วยกันโหวตให้ลิซ่าเนี่ยคว้ารางวัล top 10 ในเกาหลีครั้งนี้ ถือว่ามันสำคัญจริงๆ นี่น่าจะเป็นต่างชาติคนแรกๆเลยที่ได้รางวัลนี้นะครับถือว่าสุดยอดแล้วนะส่วนท่านั้นศิลปินไทยของเรานะครับก็มีกลุ่มศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยม ก็เป็นของสไปซ์แล้วก็กายจีจีซึ่งถือว่าโด่งดังมากในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับก็ยินดีด้วยแล้วกัน นั่นก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากในวันนี้หากคุณชอบใจอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วย วันนี้ไปกันแล้วครับ สวัสดีครับ